มา200แล้วนะน้องเลิฟ
อ่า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  อ่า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 
หมดหมด
เอาโอ้ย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 
หมด แล้วมึงโดนกูสุด
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำร้ายร่างกายประชาชน หัวทีมขี้ไปควาย ทุกคนทุกคนทุกคน
แล้วมึงโดนกูสุด
ทุกคน
แล้วมึงโดนกูสุด
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
แล้วมึงโดนกูสุดแค่นั้นแหละ
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
แล้วมึงโดนกูสุด มึงโดนกู
เฮ้ย
จอโคตรกากอะจอโดนจับโคตรกาก
โอ้
เฮ้ยเราทำไมเสียงมันคุ้น
โอ้ไอจอดอีกแล้ว
ไอ้จอร์จ
จอโคตรกากโดนจับ
มึงรู้ไหมกูมีน้องชายอย่างมึงกูหนักใจชิบหายเล้ย
โอ แล้วคนของใครเนี่ยกูยังไม่รู้จักเนี่ยคนเขารู้จักกูทั่วเมืองแล้วเนี่ยกูยังไม่รู้จักใครสักคนเนี่ย
มึงคิดว่ามึงเด่งมึงดังเพราะ
ๆเออ
รู้จักน้องผมได้ไงครับเนี่ยทั้งที่มันโนเนม
ไม่คือเขาอ่ะชอบเลื้อนจุดยา
ธรรมดาธรรมดา เออมันเลื้อน
ใช่มันเลื่อนไอเนี่ย
ดูคำพูด
ผมเอางี้เดี๋ยวผมหันหลังให้เชิญทำอะไรก็ทำนะครับหันหลังให้แล้วผมไม่รู้เรื่องมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะสลบมันจะสลบ
ผมมองไม่เห็น
โอ้ย
ผมมองไม่เห็นจริงๆผมหันหลังแล้ว โอ้
ไม้ไว้เลขหก
เอาผมหันหลังแล้วครับผมหันหลังแล้ว
เฮ้ยวันนั้น กูจำได้วันนั้นมึงทำอะไรกูจอร์ดมึงเดินถือไม้อย่างเงี้ยแล้วมึงก็เดินท่าอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้เราไม่ได้ยินอะไรเลยโอ้ยเดี๋ยว
หาท่ากัน
โอ้
เปิดเพลงฟังก่อนนะโอ้ยโทรศัพท์
โอ้
เนี่ยมึงเดินท่าเนี้ยจอร์ดเดินท่าเนี้ย
เข้า
เดินท่าเนี้ยจอร์ด จอร์ดกูจำได้จอร์ด
โอ้ story กูเยอะจังวะ
เออ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยไม่ได้ยินอะไรเลย
อุ้ย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไอ้มาฟอยช่วยกู
กูไม่ได้ยินโอ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าโอ้โหอะไรเนี่ยฮัลโหล
โอ้ เนี่ย
จอร์ดกูโดนกระทำ
ครับ ว่าไงครับ
กูโดนข้อหาทำร้ายผู้ต้องขัง
โอ้ไม่ได้ยิน โอ้โห
ไปเอากูไปส่งโรงพยาบาลแล้วกูไม่ไหวแล้ว
อันนี้ไม่มีใครอยากอ่วมมันเลยนะครับเนี่ย
ไอ้โจทย์กูยิ่งเยอะ
ไปไว้เดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้อง
ถ้ามันร้องเดี๋ยวผมส่งมันเข้าไม้ทองคำไหมเนี่ย
ไม่ทองคำ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมึงจะมาทำไมมันรถระเบิดโอ้ สุดท้ายแล้วกูโดนดิ กูรอดกูรอดกูรอด กูรอด
โอ้คุณตำรวจ
ตายหมดเลยเหรอ
โอ้ย
NPC ยังตายเลย
หมอเรียกไหวยัง
ดู NPC
เดี๋ยวพวกคุณอย่าเพิ่งไปไหนนะมาเล่าเรื่องให้ด้วยผมจำความไม่ได้
กูรอดกูรอดกูรอดต้องจำความไม่ได้ <laughs> ตำรวจจำความไม่ได้กูรอด
หมอมาเรียบร้อย
แล้วแต่ตำรวจมันสลบไงจำความไม่ได้
กูยังรั่วเลยเฮีย
คุณหมอช่วยด้วยครับ
รอแป๊บนึงนะคะหมอคนหนึ่งกำลังมาเคสเอ้าตำรวจ
ครับทำหน้างานเลยครับรีบครับเคสอยู่ตรงนี้
อย่าเป็นโปรเจกต์จึง
ด่วนเลยครับด่วนเลย
ขอชุบตำรวจหน้างานก่อนนะขอรีบ
ไปมันบั๊กแล้ว
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้ ตำรวจใส่นี่อยู่มันอุ้มไม่ได้
มีเคสประชาชนสลบ
ชุบ อย่าเพิ่งชุบโจร
ชุบโจร
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวชุบโจรนี่อะไร
ใจเย็น
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ไม่ใช่โจร
คุณเห็นเหตุการณ์ไหมครับก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
คุณตำรวจสะดุดขาสองคนล้มมาก
แล้วเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ผมอุ้มเขามาหรือเปล่า
ไม่ได้อุ้มค่ะเขาเดินมาเอง
แม่เอ้ย
ไม่ดูส่งประชาชน
โอเคได้
เขาเดินมาเอง
ไม่พี่ขายยาว่าเดี๋ยว
อุ้มไม่ได้
ตำรวจจะให้ทุบเลยไหมหรือว่าให้กำกับโรงพยาบาล
มันอุ้ม
ต้องยกคดีครับ
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้ ชุบ
อ๋อเหรอโอเค
มันมัดมืออยู่อุ้มไม่ได้ครับ
แต่ผมจำได้ว่า
จำได้ว่าไงครับ
วิ่งมาจากไหนไม่รู้นะ
คือก่อนหน้านี้เหมือนผมจำได้ว่าผมไล่เขาอะแต่เมื่อภาพมันตัดผมจำไม่ได้ว่าผมจับเขาได้หรือยังอะไร
ยังครับเขาวิ่งมาเอง
อะไรไม่อะไรนะผมจำความไม่ได้เหมือนกันผมเพิ่งตื่นเนี่ย
เสร็จแล้วนะตำรวจไปแล้วนะ
โอเคครับอะไรเพิ่งตื่นเหมือนกัน
มึงฟังกูนะแล้วกู
อ๋อมันขายยาครับมันขายยา
สุดท้ายก็เอากูไม่ลง ตำรวจครับหมอครับมาส่งโรงพยาบาลหน่อยครับ
หมออย่าเพิ่งอย่าหมออย่าเพิ่งหมอจำความได้แล้วเขาบอกว่ามันขายยาผมจำได้เลย
ขายยา
อะไรเกิดอะไรขึ้นดี
ลงมา มันขายยาเขาบอกแล้วสาบาน
ถ้ารูปคดีไม่ใช้ขายยาผมฟ้องคุณนะผมไม่มียาในตัว
เอาเลยครับเอาเลย
ในรูปคดีคือคุณผิดนะถ้าผมไม่มียาในตัว
มาครับเชิญเลยครับคุณหมอ
คุณเมื่อกี้คุณว่าคุณขายยานะผมฟ้องร้องนะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเห็นผมนะจับมาเมื่อกี้
ถ้าในตัวไม่คุณบอกว่าขายยาตอนแรกถ้าในตัวผมไม่มียาคือคุณผิดนะตามรูปคดี
ผมแจ้งผิดครับ
ไม่ครับไม่ครับผมได้ยินว่าขายยาผมโกโปรไว้หมดแล้วครับไม่ต้องพูด
โกโปรใจไม่ได้โง่เดี๋ยวกูเอามึงสลบอีกรอบหรอก
ไม่ก็โกโปตอนมึงสลบไงมึงสลบมึงก็จำความไม่ได้เหมือนกันแหละ เอามึงจับกูเรื่องอะไรเนี่ย
เขาบอกว่ามึงทำผิดกฎหมายมา
ไม่มึงบอกว่ากูขายยา
เขาบอกว่าเห็นกูอุ้มมาเข้าใจป่ะ
ไม่ ยกคดีมึงยกฟ้องก่อนนี้มึงยกคดีอันนี้
เอางี้น้องมึงเห็นกูสองคนไหมมึงให้คนละพันกูยกเลย
โอ้คนละพันไอ้เหี้ย
แต่มึงก็ได้ปูนไง
โอ้
ไม่โดนด้วย
โอ้ยเหี้ยตำรวจดำกูโกโป้ยหมดแล้ว
มึงจะส่งมาดีๆไหม หรือมึงอยากสลบอีกรอบ
ไปเร็วที่ปล่อยมือไอ้เหี้ยกูจะไปนอนโรงพยาบาลนะเร็ว
ดีมาก ไปไหนก็ไปมึงอะ
เหี้ย
นั่นน่ากลัวสุด